สวัสดีครับ วันนี้พามาดูระบบโซลาร์เซลล์ ที่บ้านนะครับ ที่ใช้อยู่ ใช้มาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดี ตัวนี้เป็น อินเวอร์เตอร์ไฮบริดออฟกริดนะครับ ไม่ได้ต่อไฟเข้านะครับ ต่อแบตเข้าอย่างเดียว มีเบรกเกอร์แผง มี chrono timer มี วันนี้ surge surge กันฟ้าวันนี้ chrono timer ตั้ง ค่า กันไฟกระชากนะครับ เบรกเกอร์แบต เบรกเกอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม พี พี ที ดี ซี to ดี ซี นะครับ ตัวนี้สามารถ ตั้งค่า การชาร์จได้ ตั้งแอมป์ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ดีมาก ตอนนี้ใช้ตู้เย็น เครื่องหนึ่งกับพัดลม ไม่กินไฟจากแบตนะครับ สถานะแบตเตอรี่ยังเต็มอยู่ ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ เป็นแผงโพลี ทั้งหมด กี่แผงนะ หกแผงนะครับ อนุกรม สามแผง สองสตริงนะครับ สามแผง แล้วก็สองชุด จริงมันต้องได้สี่แผง แต่งบยังไม่มีนะครับ ตู้เย็นไม่เดินก็ไม่กินกระแสนะครับตอนนี้ ถ้าเวลาเราใช้ไฟไปปั๊บ ตัวนี้จะขึ้นบอกว่ากินกระแสไปกี่แอมป์กี่แอมป์ สถานะแบตเต็มอยู่นะครับ พัดลมที่ใช้ก็ตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ พัดลมสามขา ตัวนี้เปิดแค่เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจะกินไฟไม่ค่อยเยอะ มองไม่เห็นเลย ตัวนี้กินกี่วัตต์เนาะ หลายวัตต์อยู่ตัวนี้ ถ้าตัวเล็กประมาณสี่สิบวัตต์ ตู้เย็นตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์นะครับ เวลาสตาร์ท ถ้าไม่สตาร์ทก็จะปกติ ส่วนแบตเตอรี่ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ ผมต่อไว้สามชุด เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ อันนี้หนึ่งชุด ตัวนี้อีกคู่นี้สองชุด แล้วคู่นี้คู่นี้ เป็นสามชุดนะครับ ทำตามความเข้าใจของเรานะครับ ติดตั้งเองใช้เองนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนแผงจะอยู่ด้านบนนะครับ เป็นแผงโพลี สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ แผงใหม่สี่แผง แผงมือสอง สองแผงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ระบบที่ใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ถ้าจะให้ดีต้องเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ถึงจะใช้ไฟได้เยอะ แล้วแบตเตอรี่ก็ควรที่จะเป็นแบตลิเธียมนะครับ อันนี้อาศัยไปหาของมือสองมานะครับ ฝากเพื่อนๆมาชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ